สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ในคลิป Deck Profile วันนี้นะครับ ก็กลับมากันอีกแล้วนะผมกับ Deck Profile clan ของใหม่ที่เพิ่งออกของเรานะครับนะก็วันนี้มากับ Deck Profile ของ clan Aqua Force นะครับ สายแรกที่เราทำเป็นสาย Theta Boy แล้วก็หรือเรียกง่ายๆว่าสาย Blue Wave เรียกว่า Blue Wave ดีกว่านะครับนะก็ก่อนอื่นครับผมก็ต้องบอกว่าการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกครับผมการจัด deck การจัด deck ที่ผมถนัดนะครับ แล้วก็นี้ไปลองมาแล้วนะครับอ่ะก็เรียกได้ว่าค่อนข้างลูกเล่นจากค่อนข้างใกล้เคียงกับตาวานแล้วกัน แต่ก็ถือว่าบางอย่างก็ค่อนข้างใหม่นะครับ ก็เพิ่มลูกเล่นบางอย่างจริงๆ ใครจะเอาไป adapt รวมกับซาวาสก็เล่นได้พอสมควรแต่ว่าก็ การที่เราอยากให้ดูว่าในทางของมันเอง ถ้ามันเต็มสูบของมันมันจะเป็นยังไงด้วยนั่นเองแค่นั้นเองนะครับนะโอเค มาเริ่มกันเลยแล้วกันครับ ตัวเริ่ม ตัวเริ่มเนี่ยมันจะมี skill Gen Break หนึ่งนะครับ counter blast หนึ่งของมันเข้า soul นะครับก็เลือก vanguard ที่ติดชื่อ Blue Wave เราได้รับเทคนะครับผมจะมีได้รับเทคสองอย่างคืออันแรกจะเป็น auto นะครับ wave สองเท่านั้นอ่าอออ่า auto wave สองหรือมากกว่า เมื่อ unit ตัวนั้นตีจะบวกสองพันอาจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบขอไม่ได้บวกจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้ว wave ห้านะครับ wave ห้าหรือมากกว่า เมื่อ unit นั้นโจมตีจะบวกหนึ่ง cri ก็คือเอาง่ายๆครับ มันเอามาใช้กับเตต้าบอยโดยเฉพาะนะครับ critical ครับเป็น cri ยัด soul หงาย dam สองแล้วก็ cri ของอ่า Blue Wave สี่ใบ cri Blue Wave เนี่ยมันมีบอกว่าถ้าตีครั้งที่สองหรือมากกว่ามันจะจั่วหนึ่งก็ทำให้เป็นการปั๊มจั่วได้นะครับ draw trigger ครับผมก็จะเป็นอ่าดอหกนะครับก็จะมีดอยัด soul บวกสามพันสี่ใบ แล้วก็ kill trigger สี่ใบนะครับทางขวาบนนะครับผมก็จะเป็นตัวที่จับตัวอื่นลุกและลบพลัง ห้าพัน อันนี้เผื่อมาทำรอบเฉยๆนะครับทิ้งไตสี่ครับแล้วก็เงือกตีจากหลังสี่นะครับ พี จี จี สี่ อันนี้ พี จี ใครเป็นใส่ พี จี ธรรมดาอะไรก็แล้วแต่กันไปนะครับผมแล้วก็มีไทดอนสี่นะครับสำหรับเกรดสองตัวที่ van ติด Blue Wave ปุ๊บถ้ามันตีครั้งที่สามเท่านั้น counter blast หนึ่งจับมันลุกแล้วบวก สองพัน นะครับผมสามตัวที่ตีครั้งที่สามหรือมากกว่า soul blast หนึ่งบวกหมื่นนะครับสองแล้วก็แมกนัมสองเป็นรับ boost เกรดสามแต่ง่ายๆครับเป็น Blue Wave ทั้งคู่เลยก็คือเตต้าไดอ่าเตต้าไดกับอังเกอร์บอยนะครับนะก็ เตต้าไดหลายๆคนรู้จักกันอยู่แล้วว่ามันใช้เป็นยังไงแต่อังเกอร์บอยมีความสามารถคือนะครับถ้ามันถูก stride ทับด้วยเจ้าตัวนี้นะครับแล้วมันตีโจมตีเป็นครั้งที่สองเนี่ยนะครับมันสามารถจับ rear guard สองตัวอ่ามันขออภัยถ้ามันถูก stride ทับด้วยตัวนี้มันจะบวก สามพัน ให้ตัวเองก่อนแล้วถ้ามันโจมตีเป็นครั้งที่สองมันสามารถจับ rear guard ของเราสองตัวทำการ stand ได้และบวกตัว สามพัน ให้กับ unit นั้นนะครับนะแล้วก็มี skill Gen Break สองเมื่อมันโจมตีจับอ่าโจมตีเป็นครั้งที่สองจับหนึ่งตัว stand และอา unit นั้นบวกหมื่นนั่นเองนะครับและตัวมันบวก ห้าพัน ด้วยนะครับ stride แนะนำครับผมจะเป็นลัมบอสสองเตด้าบอยสี่ไปเลยนะครับใส่เต็มไปเลย แล้วก็เป็น stride ที ดี หนึ่งแล้วก็ลุงไก่หนึ่งนะครับนะโดยที่ถามว่าน้องๆจะถามว่าทำไมใส่ลัมบอสแค่สองใบต้องบอกก่อนว่า ลูกเล่น deck นี้หรือ Anchor Boy เองก็ดีมันขัดกับลัมบอสพอสมควรเหมือนกันเราเลยกระจายความเสี่ยงคือใส่ลัมบอสแค่สองแล้วก็คืออยากให้มันเป็นสายของมันที่เป็นสายของมันจริงๆด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าว่าตัว deck มันมีการเล่นเป็นยังไงบ้างไปดูเลย โอเคครับผมสำหรับวิธีเล่น deck นี้นะผมจะข้ามนะฮะโตจะข้ามวิธีการเล่นของการใช้ Tidal อะไรไปหมดเลยเพราะว่าถ้ามันมี Tidal เทคนิคมันก็เก่าๆคือเอาตัวนี้ไหลออกข้างปุ๊บมี Tidal เอามา boost ให้ Tidal ตีแค่นั้นเองอันนี้เราไม่ต้องพูดกันแล้วไม่งั้นเราก็ต้องพูดกันอยู่อย่างเงี้ยทุกคลิปไปนะครับที่มัน deck ที่มันมี Tidal เทคนิคมันเหมือนเดิมจริงๆนะครับแต่เราจะมาพูดถึงถ้ามันเกิด stride ได้และเราจะเล่นเราจะเล่นยังไงดีกว่านะครับตรงนี้น่าจะสำคัญกว่าสำหรับตัว deck มันตัวเริ่มตัวนี้แนะนำให้ไหลออกข้างไปเลยตลอดเวลาเลยก็ได้นะครับมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่หรือจะไหลหลัง van ก็ได้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเหมือนกันจริงๆก็แนะนำว่าให้อยู่กับสถานการณ์ดีกว่าถ้าอ่า Aqua Force ตัวเริ่มมันยังไม่ค่อย fix เรื่องนึงคือถ้าตัวเริ่ม มันถ้าในมือเรามันไม่มีตัวเล่นมีแค่ตัว ride ขึ้นหนึ่งศูนย์หนึ่งสองสามเนี่ยตัวเริ่มมันอยู่หลัง van เลยก็ได้ boost ให้ van ไปเลยแต่ถ้าตัวเริ่มเกิดว่าเฮ้ยเกรดสอง Tidal ขึ้นอะไรเงี้ยก็เอาออกมาข้างก็ได้ แต่ในกรณีนี้เราจะออกมาข้างนะครับโอเคเสร็จปุ๊บตัว deck มันจะเล่นง่ายตรงที่ว่า พอเริ่มมานะครับเริ่มมาเราจะเล่นค่อนข้างจะเล่นโง่ๆได้ตรงที่ว่าถ้าเราไม่มี dam หรือมี dam เดียวเนี่ย deck มันก็ยังเล่นได้นะครับนะโดยที่เล่นอย่างนี้ คือเราทำการ stride นะครับเราสามารถ stride เป็นเตต้าบอยได้เลย พอเรา stride เป็นเตต้าบอย van จะบวก สามพัน ถึงมันจะใช้เทคของเตต้าบอยไม่ได้แต่วันเราจะใช้เทคฐานใช้เทคฐานมันคืออะไรคือตรงนี้ครับ คือเทคที่มันตีแล้วมันจับคนอื่นลุกได้นะครับเราอาจจะปูบอร์ดไว้แค่นี้สมมติทั้งบอร์ดนะมีแค่นี้ทั้งหมดทั้งมวลแม่งไม่มีอะไรมากกว่านี้เลยมีแค่นี้นะครับเราอาจจะเนี่ยตีแล้วถูก boost ไปก่อน มันก็จะเป็นสิบสี่ธรรมดาจะตีข้างตี van ตี rear ก็ได้แล้วพอเสร็จปุ๊บเราเอาตัวนี้ตี skill มันติดมันมันตีเป็นครั้งที่สองมันติดมันก็จะจับสองตัวนี้ลุกแล้วบวก สามพัน สามพัน นั่นเองนะครับแล้ว deck มันไม่มี stand อยู่แล้วอ่ะมันก็ stand ตัวเองได้พอมันลุกมาปุ๊บอันนี้มันจะตีเป็น สองหมื่นเก้าพัน เพราะบวก สามพัน ให้ตัวเองด้วยนะครับพอมันตีปุ๊บได้ trig เราก็โยนข้างโยนข้างไอ้นี่พอมันตีเป็นครั้งที่สามปุ๊บแล้วมันก็ถูก boost มันจะ soul blast หนึ่ง base ก่อนตัวนี้เป็น หมื่นเก้าพัน boost เป็น สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นสี่พัน บวกอีก หกพัน เป็น สามหมื่น มันตีแค่นี้ก็ สามหมื่น แล้วครับง่ายๆนะครับหรือถ้าถ้าจะไม่ใช่ตัวเนี้ยก็อาจจะเป็นตัวอื่นตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับที่เอามาเล่นหรือจะเป็น Tidal Assault ก็ได้นะ Tidal Assault เนี่ยอาจจะไปตีข้างก่อน boost ตีข้างก่อนแล้วปุ๊บมันจับมัน stand สองตัวตี van ตี van อะไรเงี้ยก็ได้อันนี้คือวิธีการเล่นของตัวมันในการที่เอามา stride แรกได้นะครับ stride ที ดี เราไม่พูดนะ stride ที ดี ก็เหมือนเดิมมันไม่มีอะไรมากแค่แต่ว่า stride เนี่ยมันมีเทคแค่นั้นเองนะครับนะโอเค ทีนี้ พอถ้าเรายืนเป็น Anchor Boy อย่างเงี้ยนะครับและ ใน turn หน้าอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บพวกนี้ก่อนอ่ะสมมุติเรา stride ไปแล้วใน turn หน้าไอ้นี่ตาย เราทำการเล่นได้มันจะค่อนข้างให้ wave ที่หนัก Anchor Boy เป็นตัวหนึ่งที่ให้ wave ที่หนักมากนะครับโดยเฉลี่ย มันจะกิน dam เยอะมากพอสมควรเหมือนกันแหละมันจะกิน dam อยู่ที่ถ้าเราใช้ตัวนี้มันสองแน่นอนเขาได้บาร์สอง อ่า Counter Blast ปะวะลืม อ่าใช่ Counter Blast อ่า Counter Blast หนึ่งด้วยหงายตัวเองง่าย แล้วก็อันนี้ Counter Blast หนึ่งจะเป็นสองอย่างแล้วก็ต้องมีตัวที่จะจับลุกหรืออะไรก็จะเป็น Counter Blast ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะครับ โดยถ้าใน turn ต่อไปเนี่ยเรามีปัจจัยครบ โดยมีประมาณสาม Counter Blast หรือสี่ Counter Blast เราก็อาจจะทำการ stride เป็นตัวนี้ก่อน เป็นตัวนี้เสร็จปุ๊บ เราใช้ skill ครับ Counter Blast หนึ่งเอามันเข้าไปก่อน อย่างน้อยมันจะได้จั่วหนึ่งแล้วก็ทุกทุกอ่าถ้ามันโจมตีครั้งที่สองนะครับ เป็น wave สองหรือมากกว่านะครับ มันจะได้จั่วหนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้ามันโจมตีเป็น wave ที่ห้ามันจะได้หนึ่งคีนะครับนะโอเคอ่าแป๊บนึงนะตุ๊ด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 อ่ะทุกครั้งที่มันโจมตี vanguard มันก็จะได้ปึ๊บอันนี้พอเราทำอย่างนี้เราจะเสียไปหนึ่ง Counter Blast แล้ว ทีนี้มันเหลือแค่ว่าเราต้องทำยังไงให้มันตีเป็น wave สองนะครับ ถ้าเรามีตัวนี้มันจะง่ายขึ้น มันจะ fix ตัวนี้มันจะ fix ว่าเป็น wave สามเท่านั้นนะ ก็เลยต้องวางตัวนี้ไว้ให้มันตี wave สามเท่ากับว่าตัว Anger Boy มันจะต้องตีตัวเองเป็น wave สองนะครับ แล้วก็วิธีการลงปุ๊บอืมอาจจะเป็น Tidal ก็ได้อะ Tidal Assault อ่ะปูตรงนี้ไว้ข้างหน้าอย่างนี้ก่อน และถ้าเรามีอ่ะสมมุติเกิดฟุกบนมือเรามี ตัวคีมันทั้งสามใบเลยนะครับ เราก็ปูบอร์ดลงไปเลย แล้วเราก็ใช้เทคมันเก็บมันไว้อ่าเก็บมันไว้ใบบนสุดของกองการ์ดเรานะครับ แล้วก็ถ้า vanguard เราติดขึ้นสีครามนะครับ เลือก vanguard เราหนึ่งใบจนจบ turn ได้รับ text คือ wave สองหรือมากกว่าตีก็จั่วหนึ่งก็คือได้เทคเดียวกับไอตัวเริ่มนั่นแหละ เอามันกลับไปทีละใบครับ สับ สับ และก็สับ ทีเนี้ยพอ van เราตีครั้งที่สองหรือมากกว่าทีเดียวมันจะจั่วทีละสี่ใบ จริงๆ ถ้ามีไอเนี้ยหมดเลยอ่ะ มีสี่ใบเลยค่อยๆใช้แล้วก็วางใหม่แล้วก็ใช้อีกทีให้มันครบสี่ใบ มันก็ใช้ได้นะครับนะทำให้ตีทีเดียวจั่วห้าใบอ่ะสมมติเราใช้อย่างนี้จั่วสี่ไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บเราก็ทำให้มันค่อนข้างจะเต็มสนามแล้วทำให้มันเต็มสนามเต็มได้ยังไง อาจจะไปวางคู่นี้เอาไว้ปุ๊บอ่าตรงนี้จริงๆ ตัวนี้กับตัวนี้อาจจะไม่ได้ใช้แหละ ก็เพราะว่าในเรื่องของเหตุผลคือเทคมันทับกันนะครับปุ๊บอืมเป็นอย่างนี้ก็ได้ถ้าเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บไอเนี่ยมันบอกว่ามันต้องตีอ่าถ้ามันตี wave สามมันไม่มี skill once per turn ตอนแรกเราจะเอามันขวดโผล่ไปก่อนเลยก็ได้นะ เพราะอย่างน้อยเราก็ยังมี skill ฐานของตัว Anchor Boy อยู่นะครับ อาจจะเป็นอย่างนี้ได้ปุ๊บหมื่นหก van พอหมื่นหก van ปุ๊บ skill มันไม่มี once per turn อย่างเงี้ยมันเลยใช้ง่ายนะครับ มันก็เลยไม่ต้องคว่ำไม่ต้องอะไรปุ๊บแล้ว van เราตีเป็นที่สอง ใช้ skill ครับ counter blast หนึ่ง หงายตัวมันเองใน G Zone หนึ่งใบ ปั๊บ พอมันหงายตัวเองใน G Zone อย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับได้มันก็จะลบหนึ่งพอได้มันลบหนึ่งเสร็จปุ๊บเทคของฐานมันก็จะทำงาน Anchor Boy ก็ทำงานจับสองตัวนี้ stand บวก สามพัน สามพัน แค่นี้เองนะครับนะอันนี้ตีเป็นครั้งที่สองไปแล้ว เสร็จปุ๊บเราก็เช็คได้ trig ไม่ได้ trig อะไรก็ว่าไปนะครับนะพอลุกขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราอาจจะเอาเนี่ยไดข้างทิ้งไว้ก่อนสมมุติว่าเขาไม่มีเสพเนาะไดข้างทิ้งไว้ก่อนปุ๊บ เก้าพัน ครั้งที่อ่าขออภัย ไม่ใช่ตัวนี้ต้องตัวนี้เพราะว่ามันติดเทค เอาอันนี้ตีไปเลย จาก สิบหก มันจะเป็น อ่ายี่สิบสองเพราะว่ามันบวก สามพัน สามพัน ไปกลายเป็นยี่สิบสอง พอมันเป็นยี่สิบสองปุ๊บ เราสามารถ counter blast หนึ่งให้มันลุกขึ้นมาหรือเราจะยังไม่ boost ก็ได้ถ้าเขาไม่ได้ trig ถ้าเขาไม่ trig มันได้ สามพัน อยู่แล้วมันลุกขึ้นมามันก็จะกลายเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน พอ หนึ่งหมื่นสองพัน ตีครั้งที่สามปุ๊บเรา counter blast หนึ่งมันจะลุกตัวเองกลับขึ้นมา เป็นครั้งที่ อ่าเป็นครั้งที่สามพอมันลุกขึ้นมาปุ๊บอันเนี้ยมันจะเป็นครั้งที่สี่เราก็มันตีใหม่ trigger ถามว่า trigger ได้โยนให้ใครโยนให้ไทดอนอย่างเดียวนะเพราะว่าไทดอนจะเอาแรงเอาแรงเข้าสู้อย่างเดียวเลยนะครับพอเราตีอันนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับมันก็จะบวกอีก สองพัน นะครับโดย base มันจะเป็น หนึ่งหมื่นหกพัน เป็น สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสี่พัน เป็น สองหมื่นสี่พัน นะครับพอตีเสร็จปุ๊บทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบถ้ามีการตีครั้งที่สี่ ตัวนี้ลุกอ่ะลืมบอกไปตอนมันตีก่อนเช็คถ้ามันตีครั้งที่สองหรือมากกว่าจั่วทีละห้าใบนะไอ้จั่วทีละสี่ใบนะเพราะว่าเราตัวนี้เก็บเข้าไปสามแล้วก็ตัวเริ่มหนึ่งเมื่อกี้พลาดไปนิดนึงจั่วสี่ใบนะครับนะพอลุกขึ้นมาเสร็จปุ๊บอย่างนี้ครั้งที่สี่ van จะลุก van จะลุก van ตีใหม่อ่ะถ้าเกิดว่าเห็นท่าไม่ดีไม่มีตัวตีแล้วจับมัน boost ใส่ไปเลยก็ได้ อันนี้มันจะบวกไป สามพัน ด้วยเท่ากับว่ามันเป็น สองหมื่น สามหมื่นห้า สามหมื่นห้า เสร็จปุ๊บนะครับได้ trig อะไรเราก็โยนให้ข้างโยนให้ข้างหมดแล้วมันจะเนี้ยจะบวกหนึ่งคีเท่ากับตัวเนี้ยมันมีสองคีพอตีปุ๊บประกาศตีปุ๊บจั่วอีกสี่ใบนะครับจั่วคืนมือมาอย่างน้อยได้แปดใบแล้วนะครับเช็คอีกเช็คอีกสี่ใบแต่ต้องทิ้งมือไปหนึ่งใบ ก็อยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดใบนะครับนะอันนี้จะเกาๆนิดนึงนะครับแล้วก็เป็นไทดอนสมมติถ้าไทดอนแบก trig หมดเลยมีสี่ trig ไทดอนก็จะตี stat มันจะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน พอ สองหมื่นเก้าพัน มันจะลุกขึ้นมานะครับก็จะเหลือ สองหมื่นสี่พัน อันนี้สมมติเกาๆนะแบบได้เยอะๆเลย สองหมื่นสี่พัน เป็นติ boost ไปเป็น สามหมื่นหนึ่งพัน สามหมื่นหนึ่งพัน พอ boost เสร็จใช้ skill counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งจับมันลุกขึ้นมาใหม่ลดไปอีก ห้าพัน ก็เหลืออีก หนึ่งหมื่นเก้าพัน ก็ประมาณนี้ คือ มันไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกครั้งหรอกในการโจมตีเนี่ยแต่มันก็เป็นได้มันก็มีโอกาสในการที่จะเป็นไปได้เราก็มโนไว้ก่อนในแง่ดีไว้ก่อนว่าเออมันอาจจะมีความเป็นไปได้ในการทำนะครับนะสำหรับรอบของการตีของมันจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่อ่าหนึ่ง van ตีที่สองจับอันนี้กลับมาสาม สี่ นะครับ van ตีครั้งที่ห้าอ่ามีสองคีด้วยนะครับอันนี้ตีหกเจ็ดจับลุกแปดตีได้ประมาณแปดจริงๆถ้าไอตัวนี้ตีได้ก็เก้าครั้งก็ยังทำได้นะครับแต่ deck นี้ยากตรงไหนยากตรงที่ว่ามันต้องคำนวณ wave ดีๆเพราะว่าทุก wave มันมีผลต่อการรูปเกมหมดอย่างตัวนี้มันจะ wave สามเท่านั้นตัวนี้ wave สองขึ้นไปกับ wave ห้าอ่าตัวนี้ไม่จำกัด wave ไม่เป็นไรนะครับนะจริงๆตรงนี้ใช้รับ boost ก็ได้แต่ว่าเทคมันจะชนกับรับ boost ยับพอสมควรนะครับนะหรือว่าจะเอาลงอย่างเงี้ยสองข้างเลยก็ได้ได้ตัวนี้ปุ๊บจับลุกจับงัดอะไรหรือจะเป็นตัวอ่า High Tide Sweeper ที่เอามายืนหมื่นก็ทำได้นะครับนะโอเคโดยรูป pattern มันจะเป็นอย่างนี้ซึ่งวิธีการใช้ลัมบอสใช้อะไรเราก็จะไม่ได้พูดถึงตรงนั้นเพราะว่ามันเป็นวิธีการเก่านะครับเราก็ไปดูวิธีใช้ลัมบอสกันอยู่แล้วแต่เราจะมาพูดกันที่เนี่ยตรงปัญหาคือ Anchor Boy กับ Data Boy นะครับอ่ะ ทีนี้ถ้า hard เราไม่ใช่วิธีนี้ไม่ใช่ Anchor Boy ก็เล่นตามรูปแบบเดิมๆไปถ้าเรา stride ไม่ได้หรือว่าเรามี rear guard ในมือน้อยสมมุติว่าเรามีไม่ไม่มี rear guard เลยเรามีแค่เกรดสามอีกใบหนึ่งหรือว่ามีแค่ตัวนี้อยู่ข้างหลังอาจจะเอาตัวนี้ตีข้างไปก่อนเอา van ตี van บวก ห้าพัน จับตัวนี้ stand บวกหมื่นกลายเป็น หมื่นเก้าพัน อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับสำหรับ Anchor Boy นี่ก็ถือว่าใช้ค่อนข้างง่ายในยุคนี้เพราะว่าเท่าจริงๆเนี่ยซาวาสเทค gen break สองก็แทบจะไม่ได้ใช้เทคอะไรก็แทบไม่ได้ใช้นะครับสำหรับวิธีนี้ก็น่าจะง่ายกว่านะครับหรือ turn หน้าถ้าสมมติเจอ turn นี้ไป turn หน้าเราไม่มี counter blast ที่จะจัดการให้พวกมันลุกแล้วเนี่ยเพราะว่า turn นี้มันกิน counter blast เยอะมากนะครับอย่างน้อยเราก็ยังมีตัวมันอีกตัวหนึ่งซึ่งเราใช้ตัวเดียวในรอบแรกอันนี้เราหงายไปตัวหนึ่งแล้วเหลือตัวหนึ่งเอามาแล้วก็จับ stand สองโง่ๆไปก็ได้นะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับชุดนี้นะครับผมนะมาดูที่คะแนนกันนิดนึงครับผมคะแนนของชุดนี้นะครับที่เราให้ไว้นะครับนะพลังของการโจมตีครับให้ไว้ที่ประมาณ สองจุดห้า คือมันก็ต่ำเตี้ยเลี่ยดินอยู่แล้วแหละนะครับมันตีป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะโดน trigger ด้านหยุดอีกนะครับทำให้แบบ เรียกว่าให้ไว้ สองจุดห้า แล้วกันนะครับมันไม่ได้สูงมากและจริงๆที่เมื่อกี้เราโมโมก็คือมันโมแหละมันมันทำได้มันทำรอบได้แต่มันอาจจะไม่ใช่อย่างนี้ก็ได้นะครับนะรอบในการโจมตีครับสี่แน่นอนให้รอบมาเยอะขนาดนี้ให้เอาไปเลยสี่แต่ว่าก็มันอยู่ที่ภาวะแวดล้อมหลายๆอย่างทั้งเรื่องของ counter blast ทั้งเรื่องของทรัพยากรในการใช้ต่างๆเลยไว้ที่สี่แล้วกันเลยไม่ได้เต็มขนาดนั้นแบบว่าจะลุกง่ายลุกได้อะไรขนาดนั้นมันก็ครึ่งทรัพยากรอยู่ดีนะครับผมความสามารถอ่าความสามารถในการป้องกันนะครับให้ไว้ที่ สองจุดห้า ส่วนใหญ่การที่จะไปป้องกันได้ก็ต้องดูว่าเอ้ย turn หน้าเราจะมีอะไรเล่นหรือเปล่าด้วยนะครับก็เลยลำบากนิดนึงความง่ายในอาการต่อ combo ก็ให้ไว้ที่สามครับไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากเหมือนกันนะครับนะแต่ก็วางแผนในการเล่นนิดนึงนะครับส่วนความสามารถในการตัดเกม นะครับผมไม่มีนะครับไม่มีความสามารถในการตัดเกมใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับ deck อ่าเตต้าบอยนะครับนะโอเคประมาณนี้แล้วกันครับผมก็ถือว่าเป็น deck หนึ่งที่ค่อนข้างใหม่ ยังไงก็ลองไปปรับกันได้ไม่ชอบตัวไหนไม่ชอบตัวนี้ก็เปลี่ยนไม่ชอบไม่มีไทดอลก็ไม่ต้องใส่นะครับจริงๆมันไม่ต้องใส่ก็ได้ไทดอล มันคือแค่ส่วนประกอบองค์ประกอบหนึ่งของตัว deck ที่ทำให้มันเล่นง่ายเฉยๆแต่ถามว่าไม่มีเลยก็โอเคก็ยังเล่นได้ตัว deck มันก็ยังเล่นได้นะครับนะอย่าไปยึดติดกับอะไรมากนะครับอย่าไปยึดติดว่าเอ้ยนี่เก่งไอ้นั่นเก่งนะครับลองหาอะไรแปลกๆที่มันเราเล่นแล้วลองสนุกมากกว่าที่เราจะไปชนะอย่างเดียวดูนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับใครที่ถามว่าชุดไหนบ้างปลายคลิปนะครับนะมันเป็นเราจะเขียนชุดไว้ให้นะครับก็ขอบคุณมากกันที่ติดตามมากันโดยตลอดนะครับผมถ้าชอบกดไลค์แล้วกด subscribe ฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel จะมีคลิป deck profile อย่างนี้ให้ดูอีกแน่นอนครับผมเออแล้วผมลืมบอกกันไปจริงๆเนี่ยเดี๋ยวมาบอกปลายคลิปก็จะมีคนขอตอนต้นคลิปพี่เชื่ออย่างนั้นนะนะครับใครดูจบแล้วบอกด้วยว่าเออว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าใครดูถึงตอนนี้นะก็คือ deck profile เนี่ยวันนี้จริงๆมันถูกเลื่อนมาจากวันอังคารเป็นวันศุกร์ deck profile เนี่ยถูกลงในวันศุกร์และ deck profile ที่เหลือจริงๆมันจะเหลืออีกประมาณ เอาเอา Aqua Force จะเหลือประมาณสามสายที่เรายังไม่ได้ทำ deck ที่จะทำ จะลงวันอังคารหน้าเดี๋ยวพี่เชื่อว่าก็จะมีคนขอต่อจากคลิปนี้อยู่ดีเพราะว่าพี่จะแบ่งเป็นหกคลิปมันจะลงเป็นสามวันนะครับผมโอเคประมาณนี้กันครับผมสำหรับวันนี้นะครับอย่างเช่นเคยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณร้าน CJR เมก้าพลาซ่าชั้นห้าผู้ถึงเพจเราช่องเราเป็นทางการแล้วก็อ่าใครสนใจสั่งซื้อสินค้านะครับอย่าง Aqua Force นะครับ ซี วี ศูนย์ สองเอาไปเสริมของที่ตัวมีสามารถติดต่อได้ที่เพจ TRAP Shop หรือลองอยากได้สินค้าอะไรก็ลองมาดูหน้าเพจละกันนะครับผมวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่คลิปหน้าเราสวัสดีครับ